สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณต้านะครับ ขอเสียงคุณต้านะครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นพลขับรถถังศูนย์หนึ่ง
เฮ้ย วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรครับคุณตับต้า
World of Tanks Blitz ครับผม
เออ of Tanks Blitz วันนี้มาเป็นพลขับศูนย์หนึ่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหเพิ่มเสียงนะ
โอ้โห
ตอนนี้ซองไปก่อนไม่พูดมากทำเพลง มาจังหวะแรก เฮ้ย อุ้ยทำไมมันเยอะจังอะ
อุ้ย ผาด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 ้
โอ ย
หายละหายละ
นี้มีการ ชุลมุนการชุมนุมกันเกิดขึ้นนะครับ
เฮ้ยสองนัด
เฮ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะ เล็งมาที่คุณตาเฮ้ย จังหวะนี้ได้ไหม
อุ้ยอีเอ้ย
เฮ้ย คุณโดนอะไรนะ เฮ้ย ดวลมันเลย
มันเอากูมันเอากูบอกแม่
เป็นการหนึ่งหนึ่งวันออนวันระหว่าง รถถังของประเทศ
ไอ้เหี้ย
ประเทศอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ประเทศญี่ปุ่น
ถามจริง
เฮ้ย
เอาดิมาดิ
แลกกันไปเลยงานนี้
โอ้ยกูตายกูตาย
โอ้ยมีการจุบกันเกิด อีและ first blood ก็เป็นของคุณตาไปที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้
แต่ว่านี่กูต้องไปลบกับหมู่ก่อนนะ พอมันที่เอากูเว้ย
ดูเหมือนว่าจุดสนใจจะมาที่คุณต้านะครับ เพราะว่าได้ first blood ไปแล้วนะครับ จะมาแก้แค้นแทนเพื่อนหรือเปล่า
โดน
ยิงไป โอ้ย สองไปจังหวะนี้ เอ้ย
ยำยำยำตัวนี้ โอ้โห
ดูเหมือนว่า เอาแต่จังหวะนี้เรากับเพื่อนช่วยกันลุมได้นะ อี
เฮ้ยบตื้อ
เอ้ย โอ้ยเจ็บ ตอนนี้ อี พี เราเหลืออยู่สองร้อยห้าครับอ่ะเฮ้ยเหลือร้อยสิบสี่ครับ แลกเลยไหม
โอ้ย ปืน
ตอนนี้ เขาใกล้ตายแล้ว นัดเดียว
สวย
อื
จบ
ม อือหือ
ไอ้เหี้ย เกือบรอด
อันนี้เป็นเกมแรกของคุณต้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่าเกมแรกก็เรียก ไอ้อะดรีนาลีน สูบฉีดได้ดีมาก
รถถังผมดีด้วยแหละประเด็น ต่อไปเป็นคันนี้ครับ อัปเกรดมาเรียบร้อย
เป็นของประเทศอะไรครับผม
อันนี้เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมลุยครับ
เอ มันมีชื่อว่า ที หก อี หนึ่ง
ที หก อี หนึ่ง คิดซี่ครับ มึงโหลดแล้ว
อันนี้เราอยู่หมวดอะไรครับผมคุณต้า
โหมดยึดฐานเฉยๆครับไม่มีอะไรมากเล่นง่ายๆครับเกมนี้ เราเรามี trick เราต้องสมมุติถ้าเราเล่นกับเพื่อนเยอะๆเราก็ลุมคันเดียวเราจะสร้าง damage ได้เยอะครับ ถ้าเราไปแยกยิงมันจะสร้าง damage ได้น้อยครับเราต้องลุมยิงคันใดคันหนึ่งก่อนครับเราถึงจะสร้าง
เปรียบเปรียบ
damage ได้เยอะแล้วเกมจะจบไวครับ
พูดง่ายๆก็คือรวมตัวกันเพื่อจะเก็บคนละคน
ใช่ครับผม
แต่ว่าฝั่งตรงข้าม ลุมเรา
คันนี้ยิงแรงครับคันนี้ยิงแรงแต่แต่แต่ยิงได้ทีละนัด คันนี้ยิงแรงครับ
ยิงแรงแต่ยิงช้านะ
ใช่ครับ ดู
ยิงมัน
ผมผมจะให้ดู damage นะครับนัดนี้น่าจะตายเลย เป็นไงครับ
อู้
คันนี้ยิงแรงครับแต่ว่ายิงช้าเอ้ยใส่กระสุนช้าบรรจุกระสุนช้าแล้วก็ ยิงได้ทีละนัดเอ้ยยิงได้นัดเดียวด้วย
โอ้หมายถึงรถคันของคุณต้าเหรอครับ
ใช่ครับ
อเมริกา ผมนึกว่ารถคันเมื่อกี้
เราเจอเป้าหมายครับ
เอ๊ะ ดอกนี้เล็งที่หัวไปไง
โอ้โหยิงพลาด
นี่
ยิงพลาดครับ
พลาดผิดเดียวนะเมื่อกี้
<laughs> ยิงพลาดครับ
ลมพัดลมพัดลมพัด
รอเขาออกมาครับ
เอ๊ะ อุ้ยเจ็บหนักเลย ดอกนี้
สวยครับ
อุ้ยเพื่อน
เพื่อนยิงให้เรา
โดนเพื่อนลาดช็อตไปแล้ว เอ๊ะ
สวยครับผม
ทำไมมันเห็นกันหมดเลยคุณต้าโปรมองหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับมันเป็นระบบของเกมอยู่แล้วครับ
เติมมาเท่าไหร่นะ
ยังไม่ได้เติมครับเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อวาน
เฮ้ยคุณต้าก็ไม่ เล่นกับผม
น่าจะชนะแล้วครับหมดแล้วครับ
เหลือ หมดแล้วเฮ้ยทำไมมัน easy จังอะ
ก็ผมเก่ง
โอเค
<laughs> ไม่ไม่ใช่ครับทีมทีมเก่งด้วยครับผม
ทำลายได้หนึ่งนะครับทำความเสียหายได้สี่
ผมสร้าง damage ไปแค่หกร้อยเอง
แอคซิสสี่ไปนะครับ
อ๋อจะเป็นอันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ การอัปเกรดนะครับอันนี้มันอัปเกรดไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้แล้วกัน เราสามารถอัปเกรดได้ครับให้เป็นรถถังอีกอย่างหนึ่งได้เห็นไหมครับ
โอ้
อ่าเรื่อยๆนะครับมันจะมีให้อัพ ร้อยกว่าคันนะครับนี่ครับเราอัพเรื่อยๆได้
อืมอืม
มันเป็น
โอ้
มันเป็นคลาสเป็นคลาสของมันไปครับ
หัดของมันไปนะ
ใช่ครับเอ่อตัวไหนน่ายิงสามนัด อ๋อตัวนี้หรือเปล่าที่ยิงสามนัด น่าจะไม่ใช่งั้นจัดตัวนี้ครับผม มึงโหลดแล้วไปเนี่ย
ยังเลย
โหลดไหมใน Steam
ความจำว่าโอ้สตรีมอีก
ก็เข้า Steam โหลดมา
ความจำหลาย
ฮะ
ความจำมันหลาย
ข้าสั้นกูชิเอาฮาร์ดดิสก์ให้มึงลุหน่วยหนึ่งเอาบ่
ได้พอมา
กูมีฮาร์ดดิสก์ให้หน่วยหนึ่งหนึ่งเทราไบต์อะ แต่มึงใส่เป็นบ่ล่ะแค่นั้นล่ะ
บ่เป็น เฮ้ยไม่ตรงนี้มีป้อมยิงเฮ้ยป้อมยิงด้วยป้อมยิงอากาศ
โอ้ยสามารถทำอะไรได้นี่ครับจุดมันเออการเล่นของมันก็คือเราต้องยึดจุดธงขาวครับแต่ว่า อันนี้ไม่ยึดครับอันนี้ต้องยิงกันอย่างเดียวครับ
อ๋ออันนี้เป็นโหมดแล้วครับ
ไม่ครับมันก็เป็นโหมดยึดจุดยึดจุดเฉยๆครับแต่แต่เขาไม่ยึดกันครับเขาจะยิงกันอย่างเดียว แรงครับคันนี้ยิงแรง
ทำไมตรงนี้มันดุ่มๆเข้ามาคะแนนโอ้ยแล้วจังหวะนี้ก็มีเพื่อนตามหลังมาด้วยยังไงเราจะช่วยเพื่อน ได้ไหม ปล่อยไปแล้วคุณ
น่าจะอีกนัดเดียวครับ จบครับผม
อุ้ย first blood เป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ ยังไง
หกสิบเปอร์เซ็นต์
มาครับเขาจะยิงไม่โดนเรานะ หรือเขายิงเพื่อนหรือเปล่า
นี่ครับ
อืม
ผมต้องถอยก่อนครับเพราะว่ามันเอาเพื่อนมาชิบหายแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้อันสี่ครับเลยจังหวะนี้คุณต้าจะรอดไปได้ไหมและจังหวะนี้เพื่อนก็มาช่วยอีกคันหนึ่ง
ผมโดน เหมือนจะลุม
ดูเหมือนว่าเขาจะไปสนใจเพื่อนเราแทนนะ
เหมือนจะลุมผม
อี
ผมจะหนีก่อน อุ้ยเหี้ยเอ้ย เราต้องนิ่งๆไว้ครับ จบครับผม
เรียบร้อยนะ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้หันหาเราเราก็หลอยครับ เราก็เอาเพื่อนบังให้เรา
มันมันเกี่ยวกันไหมที่ว่ายิงตรงไหนมันจะสร้าง damage ได้เยอะนะคุณ
ยังไงนะครับ
แต่ละ แต่ละที่มันจะสร้าง damage เท่ากันไหม
แล้วแต่ละคัน
แล้วแต่ละ
ใช่ครับแล้วก็ยิงต้องยิงโดนจุดสำคัญครับถึงจะสร้าง damage ได้เยอะเราต้องดูเราต้องดูจุดแดงๆเวลาผมเล็งไปมันจะมีจุดแดงๆขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
ตรงไหน อ๋อ
อ่าประมาณนั้น มันก็แล้วแต่รถถังถ้ารถถังบางคันเขาอัปเกรดมาเขาอาจจะมีเกราะเสริมเกราะอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราก็จะยิงไม่เข้าอะไรเงี้ยครับ
ครับผม เฮ้ยยังไม่ได้ถามเลยลืมว่า ของต้าเป็นรถอะไรเนี่ยประเทศอะไรเนี่ย
ของของผมเป็นรถชื่อ บี แซด สามห้าครับ ก็คือขึ้นบ่ได้วะ
ติดบั๊กหรือเปล่า
อ๋อมันต้องค่อยๆหมุนมันต้องค่อยๆหมุนคันเนี้ย แล้วจังหวะนี้น่าจะปิดเกมได้ครับ
เหลืออยู่คันเดียวเป็นของคุณต้าหรือเปล่า เฮ้ยใครได้อ่ะ
กูกู
เฮ้ยเย็ดเข้ อื้อหือ ทำลายได้สาม แอคซิดอีกห้า
ต่อไปเราจะใช
เฮ้ยนี่
้
ประเทศอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นธงประเทศ
อันนี้น่าจะ อย่างก็ว่าประเทศรวมอ่ะ
พันธมิตรอันนี้หรือเปล่าตาทะอะไร
อืม ที่มันมียูเครนมีอย่างนั่นอ่ะ
อืมน่าจะเป็นพวก
พันธมิตรกันอ่ะเออ
พันธมิตร
ต่อไปเป็นคันนี้นะครับ พี เอส เอ้ย พี แซด เฉยๆนะครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นน้องกว่าเป็นน้องเป็นน้องคันเมื่อกี้
คันนี้มัน เป็นน้องคันเมื่อกี้
ใช่ครับ
จังหวะนี้ก็ได้ออกตัวไปแล้วครับได้ไปที่
แต่ว่าคันนี้ดีหน่อยครับคันนี้ยิงได้สามนัดแต่ว่า damage จะน้อย
damage จะน้อย
ใช่ครับ
ยิงเร็วแต่ว่า damage น้อย
ใช่ครับ
อืม ก็ยิง
เหมือนจะเห็นศัตรู เจอแล้วครับ
ๆแล้วเราก็ให้เพื่อนนำหน้าไป เอ๊ะโอ้ยเฮงจุ๊บ
เนี่ย
เพื่อนไปไหนแล้ว เพื่อนบอกให้ให้เราแทงให้แต่เราก็ไม่อยากแทง ไม่อยากรับ damage ตรงนั้นมันขึ้นได้หรอคุณ
<laughs>
เอาติดติด
เหี้ยเออ ขับมัวเลยกู
ดูเหมือนว่า อะไรมันเรียกว่าภูเขาเหรอ
เนินเนินเนิน
จะสูง เออเนี่ยมันจะชันเกินไปนะ เราต้องอ้อมมาหาเพื่อนนะเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนก็โดนยิงเกือบจะครึ่งหลอด อือ อืม
damage มันน้อยแต่มันยิงได้เยอะ
อืม อุ้ย
อุ้ย
กำลังสองสอง
ไอ้เหี้ยลบลบไอ้สัตว์ลบนะ
อี อืม
ครับเอาเพื่อนบังครับเอาเพื่อนบัง
เฮ้ย อะ
โอ้โห วินนิ่ง
ยังไงจังหวะนี้ นิดเดียว
สวย
เอ้ย โดนเพื่อน อืมอืม ตั้งแต่โอ้โฮเฮ้ยตรงแดง damage โคตรแรงเลย
โดนลาดอีกแล้วครับ
ถึงจะเป็นรถยิงเบาแต่ว่ายิงโดนตรงแดง ตรงสีแดงนี่มันแรงมาก
เราต้องลุมเราต้องลุมพวกเลือดน้อยๆก่อน
อือฮึ
โอ้โหสวยครับเหลือคันเดียวแล้ว
เพื่อนบังกัน เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงอะไรเสียงคนพูดอะไรยิงไม่เข้าอะไร
มันมันเป็นเสียงพากย์ในเกมครับ
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นเสียงเสียงบอกเราว่ายิงเข้าไม่เข้าอะไรอย่างงี้ครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงเมื่อกี้คุณไม่ได้ skill เลยโดนเพื่อนลัดไปหมดเลยเมื่อกี้
เพราะว่าผมสร้าง damage น้อยไง แต่ผมยิงได้ยิงได้
อืม
ยิงได้บ่อยแต่สร้าง damage น้อย เราจะเอาคัน
เรียกได้ว่า ตัว ตั้ง damage นะ
ใช่ เราจะเอาคันนี้ไปครับ คันนี้ damage แรงมาก
อืมของประเทศอะไรครับผม ลืมดู <chuckles>
ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้
อี หก อี หนึ่ง อ้าวไม่ใช่ ที่เคยเล่นไปเหรอ
คนละเวอร์ชันครับ
คนละเวอร์ชัน
ใช่ครับ
โอ้
ใส่วะ
จังหวะนี้เดิน เขาเรียกว่าเดินเหรอ
เคลื่อนที่เคลื่อนที่
เคลื่อนที่มา <chuckles> จังหวะนี้เคลื่อนที่มา ไม่สนแล้วครับว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนเฮ้ย แต่ว่าเขามา รู้สึกว่าจะเยอะมากเลย โอ้ยทำไมวิ่งไวยังอ่ะ สองหัวมัน
ใส่กระสุนช้า คันนี้ใส่กระสุนช้ามาก เห็นไหมครับกว่าจะได้ยิง
ที่ First Blood เป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าเรายิงแรงไง รถเรา รถเรายิงแรง
ดูเหมือนว่าจะมีอีกคันหนึ่ง ส่องมาแต่เราส่องเร็วกว่าโอ้
damage ร้อยสามสิบห้า
อา damage แรงมากเลย มันขี่ไปชนเขาได้ไหมสร้าง damage ได้ไหม
ไม่ได้ ต้องยิงอย่างเดียว
ยิง คิดว่าเขาจะยิงไม่โดนหรอกนะ เอ๊ะแต่เลือดเราเยอะนะคุณ
ใช่ครับ
โอ้จังหวะนี้
จบครับผม
ดูดูโอ้ double kill ไหมนะ
ได้ได้คิวเดียวครับ คิวแรกโดนลัด มีมีตัวเนียนครับ มีตัวเนียน
จังหวะนี้ เฮ้ยอะไรนะ
นี่
เฮ้ยเมื่อกี้
เพื่อนบังครับ เพื่อนบังเมื่อกี้เพื่อนบัง
เรียกกันบัตร เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันดุ่มๆเข้ามาแบบนี้ฮะ จัดการมันดิ
ร้อยเจ็ดสิบครับผม
อี โอ้โฮเข้ามาคิวเพื่อนเรานี่หว่า เฮ้ยมันเล็งมาแล้วคุณ
ไม่เป็นไรครับ เราวัดกันเลย เพราะ damage เราแรง
เดี๋ยวนี้
นี่
อืม เฮ้ย โอ้โหใครยิง
ฮัลโหลฮัลโหลช่วยที่
โอ้โห จังหวะนี้ มาหาที่หลบที่กำบังอยู่นะครับ
ขอนัดเดียวครับ
โอ้ ยากอยู่นะยากกว่าเมื่อกี้อยู่นะ
โอ้สามโมงครึ่งแล้วว่ะ
โอ้ คิวไปสี่
รถถังนี้มันโกง
รถคันไหนครับ
รถรถที่เล่นเมื่อกี้นะมันโกง
เออ ออสเตรเลียเนี่ยนะมันบ่เรื่องอังกฤษปะ
สหรัฐสหรัฐ
อ๋อ
อังกฤษอันนี้ อันไหนที่มันขับเร็วๆอ่ะ อันนี้บอแมน อันนี้ก็บอแมน
มันมีรถกี่คันเนี่ยคุณ
เป็นร้อยครับของแต่ละประเทศ
ร้อย อ๋อ
เอาขั้นน้อยไปแลนจากบึดดอก
พี ซี สามห้า ที เอสเค
หาห้อง
โอ้มันมีบอกอันนี้ด้วยเนี่ย รถถังเบาเนี่ย
นี่
มันจะวิ่งเร็วใช่ไหม
ถ้าเป็น World of Tanks อันนี้คือ World of Tanks จริงๆเลย
เอาแล้วอันนั้นมันอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ทรัพยากรน้อยกว่ามันเล่นในมือถือได้
อ๋อ
World of Blitz เนี่ย
มันคนละเซิร์ฟกันใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
อ๋อ คุณคิดว่าส่วนมากคนจะเล่นอันไหนระหว่าง
ก็ World of Tanks จริงครับ
อ่า
อ๋อมันยังไม่ต่ำหาแม่งยังวะ
ไอ้นี่มันกวนมันยิงเพื่อนได้ไหมยิงหัวมัน
ไม่ได้นะ
ลองไปจังหวะนี้อุ้ยพลาดไปนิดเดียว
จอกอว่าคันนี้กระสุนจอกอคันนี้กระสุนจอกอ
คันไหนครับคันรอเนี่ย
คันที่ผมใช้อยู่นี่ ถ้ารถรถ
เจาะเกาะด้วยจังหวะนี้
รถถังคันไหนไม่มีเกราะก็คือผม
เอา เอ้ย
แม่งต่ำแล้วมีอย่างวะ
โอ้โห
โอ้
เมื่อกี้โดน damage ไป อุ้ย โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
จากไหนอะ
สี่สิบเจ็ดองศา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อีดูเหมือนว่าเราเขาจะไม่เห็นเรานะ
ใช่ครับ เราต้องใช้พุ่มไม้เป็นประโยชน์
โอเค แต่จังหวะนี้มีสองคันมาทางด้านซ้ายนะ มันเขาจะเห็นเราแต่ว่าอุ้ย
หลบครับ รถเรา รถเราเฟี้ยวกว่า
อุ้ยอุ้ย
รถเราคล่องแคล่วกว่า
นี่ รถเรามันสายจู๊กอยู่แล้ว
โอ้โอ้ ชิบหายแล้ว
โอ้ ตายแล้วตายแล้ว เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
เอาเพื่อน
โอ้
โอ้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูถึง
อี
มันเดี่ยวกูแบบแม่ง
โอ้ตายตายตาย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
เอ้ยจังหวะนี้หลบอยู่หลังพุ่มไม้หลังเพื่อนนะ
อ่า
และเพื่อนมันเหมือนจะดันให้เราขึ้นมาอุ้ย อุ้ยทำไมมันโหดจังล่ะคันเนี้ย
ธรรมดาอาบเต็มเลย
เฮ้ย ออกไปจังหวะนี้ อีโอ้ย โอ้เยอะอยู่นะ เอ้า ไอ้นี่มันรอร้านนี่หว่ามันรอจังหวะสุดท้าย
ใช่
<chuckles>
ผม ผมไม่ทำงั้นไง ผมทำไงก็ได้ให้ผมชนะแค่นั้นแหละพอ
เอ็ดที่
เราทำเพื่อทีมอยู่แล้วครับ
จังหวะนี้คิวได้หนึ่งอะเอ็กฟิตสี่นะครับผม โอ้
รถคันไหน เมื่อกี้กูเล่นคันไหน คันนี้แม่นบ่
น่าจะคันนั้นนะพี่เออน่าใช่คันเร็วๆอ่ะ
เร็วสุดแล้วแม่นบ่
แมน
กูสิเบิ่งจั่งใดว่าคันนี้มัน damage เท่าใดวะ อ๋อนี่เด้
ไม่มี
ความเสียหาย ห้าสิบ
เฉลี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่
บ่ต่ำกว่า ก็บ่ต่ำกว่าห้าสิบ แต่มันก็ขึ้นอยู่ คันนี้มันยิงได้สามนัด มันก็สิอยู่สิบกว่า สิบ สิบคูณ
อืม
สิบคูณสามก็สามสิบ
ครับ
ก็สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ประมาณนั้น อันนี้ยิง
แต่ละทีมเรียกได้ว่า
อันนี้ยิงห้าสิบ เอาคันนี้ไปดีกว่า test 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 มา ตาท้าย ตาท้าย แต่คันนี้เร็วนะเว้ย เลือด เลือดห้าร้อยเลยอะ แม่นของมึง
ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ถือว่า สุดยอดอยู่เนี่ย แต่บ่รู้ว่าจะยิงดีบ่ มาแล้วมาแล้วมา
ดูเหมือนว่าจะเห็นศัตรูมาสามคันแล้วอุ้ยโอ้เยอะเลย ออกไปจังหวะนี้ใส่หัวอืม
ยิงได้สองนัด คันนี้ยิงได้สองนัด อุ้ย
มันเติมกระสุนได้ไหมครับคุณ
มันเติมไม่อัตโนมัติถ้าเรายิงหมด บอกพลาดเฮ้ย
อุ้ย
จอบอกเขาว่ามันใส่กอดิ
เฮ้ย โอ้รีโนเวทมาดี จังหวะนี้เดี่ยวเดียวมา
นี่
ตัวไม่หวาดหวั่นเลย
มันบ่เล็งมาหากูเลยแม่นยิงฟรีว่ะ นี่เขาเน้นมองแดง
ดูเหมือนว่า เขาจะยังไม่เห็นเรานะเราก็ยิง เล็งไปที่จุดสำคัญสีแดงก่อนโอ้
ๆแม่
สร้าง damage ได้เยอะเลยจังหวะนี้
อุ้ย
มีการดวลกันเฮ้ย เอาเลยคุณเอาเลย เพื่อนเพื่อนมาช่วยเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดูเหมือนว่าเขาจะหันไปสนใจเพื่อนเรานะ เพราะเพื่อนเราเลือดน้อยนะจังหวะนี้ ยังไง ดูเหมือนว่า
ชิบหายละ
โอ้โฮ โดนลอยหลังนะ อี คุณต้าพยายามจะจุกอยู่หลบอยู่แต่ยังไงโอ้โฮ เฮ้ย เฮ้ย
ว่ากูแพ้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูเหมือนว่าเขาจะเรียกเพื่อนมาช่วย หนึ่งคันเนาะ ไม่ใช่หนึ่งคันแล้ว
ทัน
โอ้มากันเพียบเลย เฮ้ย เหมือนเราจะเสียเปรียบไหมคุณ
ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบเขาได้เปรียบอยู่ตอนนี้
เสียเปรียบ
เชี่ยบอกเฮียนี่ตายแล้วชุบแล้วเม่น
แต่ยังไง นี่ทีเดียว
ไปซอยมูไปซอยมู
ได้คิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ คุณต้าเนี่ยเป็นยังไง เพื่อนช่วย
ลบทัน
เฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยอีกสองคันนะ อีโอ้โฮ
กูลบทันสัตว์กูลบทัน
นี่ยิงแรงอยู่นะ เล็งไปที่ จุดอ่อนนะ อี
ตายแท้มึง
ทำ damage ได้เยอะอยู่อ้าวเพื่อน เพื่อนไม่ช่วยยิงอะไปยิงคันไหนอะเพื่อน
ว้าย
แล้ว เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โฮ
ไหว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 
แต่ไปผิดจังหวะนี้นัดเดียวอื้อฮือ
ระยะไกล โอ้ยถือหิน
จ๊อบ อีกสุดท้ายขอ ขอสวยๆอ้าว
สวย
รถเหี้ยนี่มาบังโอ้เพื่อนได้คิวไปก่อนนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้คิวอ่ะสองมั้ง
เออ
น่าจะสอง เออให้ดีสองให้ดี
ความเสียหายได้ไปสาม อือหือ
โหลดมาดูเม้นม่วนเรื่องเนี่ย
เห็นปะ
ได้ยินมั้ยอ่ะ
โอ้ขานโหลด Steam
Steam โหลดบึ้ดเดียวนึง
เดี๋ยวมีป่าวะ บ่มีซ้ำนะ
ฮะ เนี่ยก็
มันต้องโหลดแล้วมันต้อง ใส่อีเมลนะ
ใส่อีเมลอย่าง
Steam ก็ใส่อีเมลเนาะ ของข่อยคือจั่งมีอีเมลอยู่แล้วนี่ก็ลืมรออีเมลได้อะหลายอีเมลเสียเหลือเกิน
เอานี่นี่มึงโหลดเว็บนี่ก็ได้นี่
หึ
นี่โหลดเว็บนี่ก็ได้ เฮ้ยหรือว่ามันให้ไปโหลดใน Steam อย่างเดียววะ มึงต้องโหลดใน Steam อ่ะ เอา Play Now นี่เห็นป่ะ Steam
อืม
ถ้า Microsoft อ๋อ Microsoft กับมีนี่ เนี่ย
ฮะ
Microsoft กับมี Microsoft Store นะ เนี่ย
เบิ่งให้
กดเข้านี่ เห็นป่ะ โหลดมาเล่นนำกันม่วนเรื่องนี่
มัน
อิหยังก็แม่น
มันอันเดียวกันบ่คนละอัน
อันเดียวกันอันเดียวกัน